โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ เอ่อ บริการ Game Pass นะครับ Ultimate Game Pass ใน Xbox นะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ วิธีการเติมให้คุ้มคุ้มค่าแล้วก็ถูกนะครับ อ่า นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจหรือว่าเพิ่งศึกษามา อันนี้ต้องขอโทษด้วยว่าวันนี้อาจจะอัดกล้องแล้วนะครับ มันสั่นๆก็คือถือมือดึงอยู่แล้วก็เล่นมือหนึ่งอาจจะโอเคคนไหนไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำบริการ Xbox Game Pass ให้ฟังนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ บริการ Xbox Game Pass เนี่ย ถ้านึกสภาพง่ายๆ มันก็เหมือนกับ อืม เหมือนกับ Netflix นะครับ เหมือนกับ Netflix ก็คือเพื่อนๆจ่ายรายเดือนแล้วก็จะมีเกมเหมาเข่งให้ ก็คือแบบให้เกมเยอะมากๆ แล้วก็จะมีการสับเปลี่ยนเข้าออกเรื่อยๆนะครับ แต่ก็บางเกมก็จะอยู่นาน บางเกมก็จะมีการสับเปลี่ยนเข้ามาเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะถ้าเป็น Ultimate เนี่ยจะมีในเรื่องของเราจะได้สิทธิ์ของ อี เอ Play ด้วย ก็คือจะได้เล่นเกมของ อี เอ Play เลยของ อี เอ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Battlefield หรืออื่นๆที่เขาเป็นของ อี เอ แล้วก็ในส่วนของจะได้สิทธิ์ของ Live Gold ก็คือจะแจกเกมฟรีทุกทุกเดือนประมาณเดือนละ สามถึงสี่ เกมนะครับ อันนี้อันนี้เป็นในส่วนของหน้าของ Xbox Game Pass นะครับ อันนี้คือจะเป็นรายชื่อเกมที่มันแจกเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ใช่แจกหรอกก็คือเพื่อนๆสามารถเข้ามาโหลดได้เลย ซึ่งเป็นเกมที่เอ่อต้องบอกว่าเยอะมากเป็นร้อยเกมนะครับ แล้วก็อืมก็มีเกมดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยดูแบทแมนมี Battlefield อันนี้ก็เป็นใน อี เอ Play ก็มีนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน พรีวิวว่าเออมันเกมเยอะแค่ไหน แล้วก็มีเกมอะไรบ้างเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมจะลองให้ดูมี Dead Space ด้วยมี Destiny เอ่อด้วยนะครับอืมมี Doom มี Dragon Age นะครับ มีเนี่ยเอ่อ Dragon Quest Builder สอง ที่ผมเล่นอยู่ชอบมาก แล้วก็ Dragon Quest สิบเอ็ด ซึ่งก็สนุกเหมือนกันนะครับอ่ามี Skyrim มี Fable นะครับ ซีรีส์ของเขา แล้วก็จะมี Fallout นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ เยอะเหมือนกันนะ เกมสปอร์ต พวกแข่งรถก็จะมี Forza Horizon นะครับ แล้วก็จะมี Forza Motorsport ที่เหมือนเหมือน จี ที เลยนะครับอืม Gears of War ซึ่งเป็นซีรีส์แบบชูโรงของเขา Halo ก็เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะไล่เล่นมันเยอะจริงๆนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆด้วยนะครับ มี Mass Effect ทุกภาคเลยนะครับ มี Minecraft มี Shadow of War เยอะอ่ะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ลองเลื่อนๆดูนะ เพื่อนๆก็ลองลองตัดสินใจดู เกมเยอะจริงๆนะครับ นี่ยังดูไม่หมดนะครับเดี๋ยวมีควันมีซีรีส์เอ่อมีเกม Quantum Break ด้วยนะครับอ่าลองดูว่าเยอะไหมนะครับ เนี่ยเยอะมากนะครับ State of Decay ที่เป็นเกมของ Microsoft ก็สนุกนะครับ ก็เยอะนะครับ คือเล่นง่ายๆว่า Store เนี่ย เราไม่ต้องซื้อเกมก็เล่น โอ้โห จะหมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นส่วนในส่วนของ ของ เอ่อ Xbox Game Pass แล้วก็เราจะได้สิทธิ์ในเรื่องของ การซื้อเกมลดราคานะ เวลา อืม อ่า มันจะมีในเรื่องของ Xbox Live Live Gold ก็คือแจกเกมนะ อันนี้คือเกมแจกในเดือนนี้นะครับ นะ สามเกมนะครับ สามเกมแจกมา มี Tokyo สี่ ด้วย นะครับ แล้วก็ในสิทธิ์ของ การลดราคาเกม อืม กดลำบากจัง <laughs> ลองไปดูที่ดีล นะครับ เนี่ย ก็จะมี เอ่อ เนี่ย มันจะมีสีเหลืองๆเนาะ ก็คือลด มันจะมีในส่วนของ ราคาของ Game Pass ที่ลดไปด้วยนะครับ ถ้าพี่เพื่อนมีสิทธิ์ในของ Game Pass เอาโอเค ประมาณนี้ แนะนำบริการ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวิธีการนะครับ ในการ เติมนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ มาดูขั้นตอนกันนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเรื่องของการเติม เอ่อ Ultimate Game Pass ของ Xbox Series X หรือว่า Series S นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการที่น่าจะราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่แพง แต่ต้องมีขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพราะปกติมันจะราคา แพงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดทำวิธีได้วิธีนี้ได้จะทำให้เราประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะครับ โดยวิธีการนะครับ เราจะต้องมา พิมพ์ใน Google นะครับว่า เอ็ม ที ซี เกม ดอท คอม นะ ดูที่ลิงก์ด้านบน นะครับ ก็จะพาเราจะทำในมือถือหรือในคอมก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าในมือถือก็ง่ายดีไม่ได้ยากอะไร นะครับ มันจะพามาที่ store ที่นี่นะครับ จากนั้นเราก็กดไปที่ Search Game แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า Live Go นะครับ มันก็จะมีหน้าให้เลือกตรงนี้นะครับ อย่าลืมดูว่าเป็น all ภูมิภาคหรือเปล่านะครับ ก็มันจะขึ้นมาอันนึงหรือหลายอันก็ได้ ก็กดไปเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมีราคาบอกอยู่นะครับ จะดูเป็นหน่วยเป็นบาทก็ได้นะครับ จะเป็นหน่วยเป็นบาทไทยก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนหน่วยเอา นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ดูเป็นดอลลาร์ก็ได้นะ ลองเป็นเป็นบาทไทยก่อน เอ่อ บาทไทยมีไหม โอเค ไทยบาท โอเค มันก็จะเป็นหน่วยไทยบาทให้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ มันจะเขียนว่า Xbox Live Gold สิบสอง month membership ก็คือ สิบสอง เดือน นะครับ คราวนี้มันจะมีสองที่ผมดูเนี่ยจะมีสองอัน ก็คือจะมีของทางบราซิล แล้วก็ของทางตุรกีนะครับ ก็แต่ที่ดูนะครับ ได้ทั้งสองอันนะครับ ก็ อืม เอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวกก็ แต่ของผมเนี่ยทำที่บราซิลผ่านนะครับ แต่เห็นเขาว่าตุรกีจะง่ายกว่านะครับ เพื่อนๆจะซื้อตุรกีก็ได้ นะครับ เพื่อนๆก็ให้ซื้อตัวโค้ดตัวนี้นะครับมานะครับ ก็โค้ดปีหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน กับอีก สิบเอ็ด บาท นะครับ สามารถซื้อได้ทีเดียว สาม ปีเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบที่จะทำทีเดียวยาวๆเลยก็ทำสามปีก็ซื้อสามอัน นะครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนในการซื้อ เมื่อซื้อเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่ตัว กดที่ตัวรูปคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป นะครับ ล็อกอินเข้าไป ก็กด captcha นะครับ จะใส่จะสมัครต้องสมัคร ไอ ดี ก่อนนะครับ หรือจะใช้กับของผมนี่ใช้กับ Facebook ได้เลย โอเค ก็คือล็อกอินเข้าไปนะครับ คราวนี้เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ เราก็มากดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ดูเช็คตรง purchase product นะครับ นะครับ เช็คตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาครับ อ่า นี่ก็คือโค้ดที่ผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือตอนซื้อครั้งแรกเนี่ย ตรงคำว่า status เนี่ย มันจะเป็นคำว่า pending pending payment ก่อน ก็คือเขากำลังตรวจเช็คนะครับ ในเรื่องของการชำระเงิน แล้วก็เรื่องของการเอาโค้ดมาให้เรานะครับ เมื่อเรา เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาเช็คเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะส่งโค้ดน่ะมาที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เห็นว่าโค้ดเห็นไหมครับ โค้ดที่ตรงนี้ หรือส่งมาที่อีเมลที่เราสมัครนะก็ได้เหมือนกันนะ ก็จะส่งไปสองทางนะครับ ก็ไปเช็คเช็คเอา เขาก็จะเด้งมาที่เมล แล้วก็เช็คตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ให้บันทึกโค้ดนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อในเรื่องของวิธีการใส่โค้ดนะครับ ในเรื่องของวิธีการใส่โค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆโหลดแอปนะครับ ด้านซ้ายล่างเห็นไหม ที่ชื่อว่า TunnelBear นะครับ อันนี้แอปฟรีนะให้พื้นที่ ห้าร้อย เมกนะครับ โหลดมาเลยฟรีนะครับ เป็นแอป วี พี เอ็น นะครับ จริงๆ อันอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนหาได้แอป วี พี เอ็น อะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ง่ายดีที่เพื่อนๆแนะนำ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มันจะเป็นรูปหมีอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ ให้เราย้ายไปประเทศ อ่า อะไรอะที่เราซื้อโค้ดอะ สมมติเราซื้อตุรกีใช่ไหม ก็ให้กดไปที่ตุรกี แต่ว่าเมื่อกี้ผมซื้ออะไรวะ เมื่อกี้ผมซื้อที่ เอ่อ อะไรนะ <laughs> บราซิลใช่ไหมเดี๋ยวบราซิล อืม อืม บราซิลอยู่นี่นะเมื่อเราเห็นบราซิลแล้ว เราก็กดที่รูปกระถางต้นไม้หรือรูแล้วเขาเรียกรูแหละนะครับ กดแล้วรอแป๊บนึง มันจะเชื่อมต่อ เมื่อสำเร็จนะครับ มันจะเป็นเหมือนรูปหมีวาร์ปมา โอ้โห มีเสียงด้วย แล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ มาโผล่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆ เข้าเว็บไซต์นะครับ โดยเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยเพื่อนๆควรจะไปสมัคร ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี ที่เพื่อนๆจะ จะเขาเรียกอะไร จะ redeem โค้ดตัวนี้เข้าไป อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆสมัคร ไอ ดี ของ เอ่อ ซื้อของโค้ดตุรกีมาก็ควรจะมี ไอ ดี ตุรกีนะครับ ก็เป็น เมื่อเพื่อนๆสมัครแล้วก็เข้าไปที่เนี่ยพิมพ์ไว้ว่า Microsoft slash redeem นะครับเนี่ยพิมพ์ใน Google เลยนะครับ Microsoft slash redeem กดเข้าไป อ่ะมันก็จะขึ้นมาโค้ดและหน้าแรกเลยก็คือ redeem Microsoft กดเข้าไป นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆต้องสมัคร ไอ ดี ก่อนนะครับที่ ไอ ดี สมัครใน Xbox ก็ได้หรือมาสมัครในเว็บของ Microsoft ก็ได้นะครับไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าจะมีเทคนิคทิคนิดนึงที่ผมบางทีเอ้ยตอนแรกทำไมไม่ได้วะอันนี้อันนี้ต้องต้องเช็คให้ดีก็คือให้เพื่อนๆกดที่ ที่ตัวนี้ก่อน นะ แล้วก็เช็คที่ my account my Microsoft account บางทีไม่ได้ต้องมาเช็คก่อนนะครับ ว่าเราถูกต้องหรือเปล่า นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่ผมสมัครขึ้นมาเพื่อการนี้เฉพาะเลย นะครับ โอเคจะถามหาคุกกี้ก็ไม่เป็นไรกดไปนะครับ เมื่อเข้ามาเราต้องเช็คก่อนว่าโซนที่เราอยู่ใน ไอ ดี นี้เป็นโซนที่เราซื้อโค้ดมาหรือยัง ให้กดไว้ที่ขวาขวาบนเห็นไหมครับ ที่เขียนว่า u info u info อืม โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมีเขียนว่า profile info นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คว่า country origin เนี่ย เป็นประเทศที่เราต้องการหรือยัง อย่างเช่น เราซื้อโค้ดจากบราซิลมา ก็ต้องเป็นบราซิล หรือเราซื้อโค้ดจากตุรกีมา ก็ต้องเป็นตุรกี ถ้ายังไม่ตรงสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็เข้าไป edit profile info ก็ได้ อันนี้ผมไม่แก้นะ ผมทำแล้ว นะ ก็ไปแก้ไขได้ให้มันเป็นให้มันตรงกับที่เราซื้อโค้ดมาด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ โอเค ถ้าเราตรงแล้ว อันนี้ถือว่าตรงแล้ว ให้เรากลับไปใหม่นะครับ Microsoft Redeem แล้วก็ Redeem Microsoft จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะเข้ามาช่องใส่โค้ดตรงนี้ ให้เรา กลับไป Copy โค้ด ที่ได้จาก เอ็ม ดี ซี นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวโค้ดตัวนี้นะครับ Copy เข้ามาเลย แล้วก็เอามาใส่ ใส่ในโค้ดในช่องตัวนี้ ถ้าเกิดตอนแรกผมก็มีปัญหาก็คือผมใส่ไปแล้วมันบอกมันฟ้องว่ามันไม่ตรงกับ โซน สาเหตุเพราะว่าบางทีเราเปิดไอ iTunes Nearby เนี่ย มานานเกินไป นะครับ บางทีมันอาจจะ ผิดพลาดนะ แนะนำว่าให้ ตัดการเชื่อมต่อก็คือกดปิดตัวนี้ ถ้าเกิดมีปัญหานะ ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหาคุณกดใส่โค้ดได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้ ก็ทำใหม่เหมือนเดิมก็คือมากลับมากดที่หลุมเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ลองไปกดใหม่อีกรอบหนึ่งก็เอาโค้ดไปใส่อีกรอบหนึ่งก็คิดว่า น่าจะได้ นะครับ พอใส่โค้ดเข้าไป แล้วถ้าเกิดมันได้เนี่ยมันจะให้กด next นะก็จะกด next ได้ แล้วก็ก็คือจะสำเร็จแล้วครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้จะใส่ได้เอ่อ คนครั้งเอ่อทั้งหมด สาม ปี นะครับ แนะนำว่าถ้ามีมีทุนทุนทรัพย์นะครับ ก็ซื้อแบบ สาม ปีก็คือ สาม ใบไปเลย สามพัน นะครับ แนะนำนะ แต่ถ้าไม่มีก็อย่างผมก็อาจจะใส่สักสองใบก็ได้นะหรือใบเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเพื่อนๆนะครับ ก็แนะนำว่าลองดูนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วเมื่อ redeem เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้เป็นแบบ Ultimate นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นรหัสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเป็น Live Gold หรือก็แล้วก็ Game Pass อย่างเดียว ยังไม่ใช่ Ultimate นะครับมันยังไม่ใช่ Ultimate นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการอัปเกรดเป็น Ultimate ด้วย นะครับ เดี๋ยวทำอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน โอเค กลับมาที่ Xbox นะครับ ก็เพื่อนๆที่ซื้อโค้ดมาแล้วก็จะถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ อย่างแรกต้องเช็คก่อนนะครับว่า ไอ ดี ที่เราล็อกอินเข้าไปเป็น ไอ ดี เอ่อที่เรา เอ่อ โซนนั้นอย่างเช่นของผมของผมก็คือ ไอ ดี บราซิลใช่ไหมที่เติม Game Pass ไปเมื่อกี้นี้ นะครับ เป็น ไอ ดี บราซิลนะ นะบราซิลนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ให้ใช้วิธีการ นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมงงอยู่ตั้งนานนะว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ได้นะครับ ก็คือไปกด เอ่อ setting ตรงนี้แล้วก็ เอ่อไปกดที่ subscription อ่ะอันนี้เพื่อนๆคุณจะเข้ามาเช็คก่อนนะครับว่าได้สิทธิ์หรือยัง นะมันจะโชว์ มันจะโชว์ว่าสิทธิ์ในการ ใช้ของเรามีหรือยังอ่ะของผมนะครับ มีแล้วนะครับก็คือเกม Game Pass ตรงนี้ Ultimate เห็นไหมว่ามันตอนนี้ถึงวันที่เดือนแปดวันที่ยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบสามซึ่งนานมากเลย นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับว่า Active หรือยัง นะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่า Active แล้วมันก็จะมีเนาะว่า มันเราเราจะสามารถตั้งให้มันไม่ต้องตัดบัตรอัตโนมัติก็ได้ก็คือตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า turn on recurring billing เอ้ย turn off ตอนแรกมันจะเป็น turn off เนาะก็คือมากดยกเลิกไม่ให้มันตัดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีคำว่าอัปเกรดตรงนี้ซึ่งตอนแรกผมทำตรงนี้มันไม่ได้นะครับ มันมัน มันฟ้องว่าไม่ได้ก็ไม่ควรทำ นะไม่ควรทำตรงนี้นะโอเคนะ ต้องไป เอ่อ มันทำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะคนอื่นอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ อ่า แนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ครับ มาที่ System นะครับ แล้วก็ตรงที่เขียนว่า Language and Location นะครับ อ่า ข้อดีของ Xbox คือเราสามารถที่จะย้ายประเทศได้ตลอดเวลาเลย ก็คือตรง Location ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็น อาร์ เจ นะ เพื่อนๆต้องย้ายไปโซนที่ซื้อโค้ดด้วย เช่นบราซิลหรือ หรือตุรกีนะ ตุรกีนะครับ เวลาเรากดย้ายเนี่ย อ่า ถ้าเรากดย้ายเนี่ย มันจะให้เรา restart หนึ่งทีนะครับ เราก็ restart หนึ่งที ถูกไหมครับ restart หนึ่งที พอ restart เสร็จปุ๊บ อ่า มันก็จะกลับมานะครับ เป็นประเทศที่เราซื้อโค้ดไปแล้วนะครับ ให้เรา ให้เราไปอัปเกรดใน ใน store เท่านั้นนะครับ เวลาอัปเกรดให้อัปเกรดใน store เท่านั้น นะครับ กดเข้าไปที่ store นะครับ เอ่อ แล้วก็อาจจะเลือกที่ subscription ก็ได้นะฮะแต่จริงๆมันจะขึ้นมาที่หน้าแรกแหละ ถ้าเราไม่ได้ยังไม่ได้อัปเกรดนะ แต่จะเพื่อนเพื่อนๆจะกดไปที่ subscription ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อะ subscription นะครับ เนี่ยถ้ามันยังไม่อัปเกรดเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยว่าคุณจะอัปเกรดไหมเป็น Xbox Ultimate Game Pass นะตอนนี้ผมอัปเกรดไปแล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็กดซื้อที่ตรงนี้เลยครับ มันประมาณน่าจะห้า ไม่รู้ไม่กี่บาทไม่กี่บาทอะสามสิบบาทนะ <laughs> ยี่สิบสามสิบบาทนะครับจะได้ประมาณสามเดือนอะ สามเดือน ก็คือเราซื้อมาเมื่อกี้ อ่า สมมุติเราซื้อมาสองใบของผมก็คือสองปี ก็คือยี่สิบสี่เดือน แล้วก็บวกกับฟรีตรงนี้อีกสามเดือนนะครับ แล้ว ไอ ดี ของเราจะเป็น Xbox Ultimate Game Pass เลยนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ต้องมากดซื้อตรงนี้ อ่า สมมุติผมจะซื้อเป็น gift นะ สมมุติต้องมามากดตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการว่าจะต้องใส่ ไอ ดี อย่างไร นะครับ อ่ะ โอเค มันจะ มันจะให้เราใส่ เอ่อ credit card ถูกไหมครับ มันจะให้เราใส่ credit credit card แต่ผมจะให้ดูขั้นตอนการใส่ credit card นะครับ เพื่อนๆจะต้องใส่ credit card ให้ถูกด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องมาตามผมนะ ก็คือทำจากหน้าเมื่อกี้นี่แหละ มันจะให้ใส่ในหน้าหน้านั้นเลย มันจะเรียก credit card ให้ให้ให้เพื่อนๆกดเลย นะครับ วิธีการใส่ credit card ให้ถูกนะครับ อืม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ add payment นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเครดิตเดบิต นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ใส่ชื่อนะครับ มันจะมีถามชื่อ ถามบัตรเครดิต นะครับ แล้วก็ ถามวันหมดอายุนะครับ ถาม เออ ก็คือเหมือนไปเราไปใช้บริการซื้อของออนไลน์ทั่วไป แต่สิ่งสำคัญคือที่อยู่ครับ อ่าสำคัญมากเลย เดี๋ยวผมให้ดู อ่าโทษที ผมให้ดูบัตรที่ผมใส่มาแล้ว อ่า อันนี้ผมจะซื้อเกมใน Store Argen นะครับ ผมก็ต้องใส่ที่อยู่ Argen เห็นไหมครับ Mastercard ตัวนี้ ชื่อผม One Expire แต่ว่าเป็นชื่อ Argen เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ Argen นะครับ ที่อยู่ Argen ก็เพื่อนๆลองค้นดูในกลุ่มนะ พิมพ์ search ดูว่าเขาจะมีคนลงมาให้แล้วว่าที่อยู่ประเทศบราซิล ที่อยู่ตุรกีนะควรจะใส่เป็นเลขอะไร ชื่ออะไร address line อะไร ก็ลอกตามนั้นเลยก็ได้นะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ให้ซื้อ นะครับ โอเคนะ ใส่พอเอ่อใส่รหัสไปรษณีย์ให้ถูก ใส่รหัสเออเลขที่อยู่ให้ถูกนะครับ ให้เป็นโซนโซนนั้นๆ เพื่อนเพื่อนซื้อจากตุรกีก็เป็นที่อยู่ตุรกี เพื่อนเพื่อนซื้อจากบราซิลก็เป็นที่อยู่บราซิล จากนั้นเมื่อใส่ถูกแล้วนะครับ ใน store เนี่ยเราก็จะกดได้เลยนะครับ ก็คือกดอัปเกรด มันก็จะอัปเกรดได้เลย ถ้าไม่ได้อ่าถ้าเกิดตรงนี้ อันนี้คือผมทำแล้วผมทำได้เลยนะ ทีเดียวผ่านเลย ถ้าไม่ได้ก็จะมีปัญหาอยู่สองอย่างอ่าหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากบัตรเครดิตของเพื่อนๆที่มันอาจจะไม่รองรับ ก็ลองหาบัตรเปลี่ยนใหม่หรือไปใช้พวกบริการพวกเอ่อบัตร Virtual อย่างพวก WePlay V-Card อย่างของของ True Wallet อะไรเงี้ย หรือจะเป็น อ่าผมไม่มั่นใจว่า Rabbit Play จะได้หรือเปล่านะ นะหรืออาจจะมีบัตรอีกใบหนึ่งนะก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นที่บัตรอาจจะเป็นที่เอ่อมันตรวจจับ detect ว่าเพื่อนๆย้ายโซนมาเร็วเกินไป ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ วี พี เอ็น ไปซื้ออ่าอันนี้ก็คือมีเพื่อนผมทำทำอีกคนหนึ่งได้เหมือนกันนะ วี พี เอ็น ไปซื้อก็คือเพื่อนๆอย่างนี้ครับใช้เทคนิคอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆจำไอ้ Tunnel Bear ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ อ่าก็คือมุดหมีอ่ะเมื่อกี้นะให้ทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้ในมือถือของเราให้แชร์เน็ต อ่าให้เปิด hotspot อ่ะเปิด hotspot อ่ะแล้วก็ให้ Xbox เนี่ยไปจับ Wi-Fi ของในมือถือ หมายความว่า Xbox ก็จะย้ายโซนตามไปด้วย จะย้ายโซนไปอยู่กับตัวบราซิลด้วยหรือหรือตุรกีด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใช้เน็ตบ้านไงเราใช้เน็ตบ้านบางทีมันจับสัญญาณว่าเออไม่ไม่ได้นะมันคนละโซนนะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่อาจจะทำได้เหมือนกันนะซึ่งเพื่อนผมทำได้นะแต่ผมเนี่ยไม่ต้องทำผมทำผ่านเลยทีเดียวนะก็ประมาณนี้นะครับวิธีการนะสรุปก็คือเราจะต้องซื้อโค้ดมาก่อนนะครับแล้วก็อัพเอ่อมาหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีแล้วก็ตอนที่ซื้อโค้ดใส่ทำในมือถือทำในคอม วี พี เอ็น ไปหน้า Microsoft Redeem แล้วก็ใส่โค้ดลงไปจากนั้นเราก็มาอัพกดอัปเกรดใน Xbox นะครับก็แค่นี้เองไม่ยากอะไรนะครับแต่ว่ากว่าจะทำได้ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับก็มีคำถามอะไรงงหรือสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ